ผมทรงใหม่เป็นไงคะลูกชอบไหม ชอบไหม ชอบเหรอ ดีไหมนี่บรรยากาศดีนั่งเล่นท่ามกลางธรรมชาติมีหมามีไก่ไก่อยู่ไหนไก่อยู่ข้างหลัง ไก่อยู่นี่โอ้เก่งจังเลยหมา
ไก่
ไก่ไก่เรียกว่าอะไรลูกไก่เรียกว่าอะไร chicken ลูกชอบกินไหม chicken น่ะ ชอบกินไหม chicken น่ะ KFC อ่ะชอบกินไหม ไก่ chicken
มัน
หมาเรียกว่าอะไรลูกหมา
ไม่ทุ่ม
dog หมา dog เอาหมาไปเลี้ยงไหมลูกเอาไหมเอาหมาไปเลี้ยงไหมจะเอาเหรอเอาตัวไหนรู้ได้ยังไงมันหน้าตาเหมือนกันนะลูก <coughs> หมามีกี่ตัวลูกนับสิ1 2 3 5 6 7 8 9 10สรุปหมามีกี่ตัวลูกฮะ4ตัว4ตัวทำงี้เหรอ นี่อย่างนี้5นะลูกนะ5นะ จริงๆหมามี8นะลูก
ไปนะ
ใช่8ทำไง8ทำไง
ไปทางนี้
ไม่ใช่8ทำยังไงใกล้ใกล้แล้วใกล้ใช่แล้วจะใช่แล้วจะใช่แล้วจะใช่แล้วอันนั้นนิ้วก้อยลูก8 8ทำงี้ลูกมาพ่อจะสอนอ่ะหดไปโอเคอันนี้8 8หมามี8ตัว ลูกทำได้เปล่า เนี่ย4แล้วก็7 4แล้วก็7 4แล้วก็7อันแน่4แล้วก็7เนี่ย4 7 4 7 4 7 4 7 4 7ทำได้เปล่าไหนทำซิอ่ะ4ก่อน4ไหน4เอามือนุ้นสิเดี๋ยวขนมหล่นเอามือนุ้นเอามือนุ้นอ่ะ4ก่อนลูก4 4ทำไง4ทำอย่างนั้นเหรอ <laughs> แล้ว7ล่ะ7 7 7ไม่ถูกอันนั้น1เปล่าอ่ะ4ใหม่4 4ไม่ใช่นิ้วกลางไม่ใช่4อันนั้นคาราบาวแล้วลูกคาราบาว4ทำอย่างนี้ลูก4นี่ดูพ่อดูพ่อ4ทำอย่างนี้ลูก4ไหนทำซิ4 4ยังทำไม่ได้ <laughs> จะบังคับนิ้วไม่ได้ นี่4ทำอย่างนี้ลูก4นิ้วโป้งหุบเข้าไปนิ้วโป้งหุบเข้าไปเลย กินดีกว่า ยากไปใช่ไหมบังคับนิ้ว2 ขวบกับอีก5 เดือน ไม่ใช่2 ขวบ5 เดือนสิ2 ขวบกับ4 เดือนเดือน8แล้วก็9 10 11นี่เดือน11 2 ขวบ3 เดือนเล่นหมาได้เล่นทรายได้ถือขนมได้แต่ยังนับเลขจากนิ้วไม่ได้ หมาวิ่งไล่ <laughs> กลัวหมา กลัวหมา โอ้ยหมาไม่ได้กัดลูกมันเลียเฉย เล่นกับหมา หมาเพียบเลย
จะไปไหนคะลูก ลูกจะไป ฮะ
โอ้เผลอแป๊บเดียวขี่ไปไกลจนถึงเกือบถึงรั้วหน้าบ้านเลยเธอไปไหนลูกขี่รถไปไหนลูกฮะมีอะไร อะไรคะ น้ำเหรอไหนดูสิ ไหน ไม่มีไม่เห็นมีอะไรเลยลูกขี่รถไปไหนอะลูกไม่รอพ่อเลย
นะ
เออไหนดูปลาสิอู้ปลาอะไรนะลูก
บดีดม
ปลาสีส้ม
มันตายแล้วลูก
มันไปแล้ว
ตายนานแล้ว